ไปดูกันที่ทางสโมสรโรตารีจันทบูรณ์ค่ะ ร่วมกับภาคเอกชนนะคะ มอบสิ่งของบำรุงขวัญ สนับสนุนขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ชายแดนค่ะณกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด นายชานนท์ นิธิเมธาวี นายกสโมสรโรตารีจันทบูรณ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกสโมสร ร่วมกับนางสินีพร สวัสดิชัย ผู้บริหารชบารีสอร์ท ร่วมมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เพื่อสนับสนุนขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดน ในการนี้พลเรือตรีชรัมภากร พรหมภากร รองผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด พร้อมด้วยพลตำรวจตรีผดุงศักดิ์รักษาสุข ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ให้เกียรติเป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของ ซึ่งประกอบไปด้วยข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและเวชภัณฑ์เบื้องต้น โดยทั้งหมดจะนำไปส่งต่อให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่อย่างเหมาะสมและก็ทั่วถึง นายชานนท์ได้กล่าวว่าในนามของสโมสรโรตารีจันทบูรณ์ก็ขอส่งแรงใจและก็ความห่วงใยไปยังเจ้าหน้าที่ทุกนายที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง ขอชื่นชมในความทุ่มเทของทุกท่านที่ปกป้องประเทศอย่างไม่ย่อท้อ ทางด้านพลเรือตรีชรัมภากรก็แสดงความขอบคุณในน้ำใจจากภาคประชาชนและภาคเอกชน พร้อมกับยืนยันว่าสิ่งของทั้งหมดจะนำไปใช้ประโยชน์สูงสุดในการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ชายแดน กิจกรรมในครั้งนี้ก็สะท้อนถึงพลังแห่งความร่วมมือระหว่างภาคประชาชนกับภาครัฐที่มีเป้าหมายร่วมกันในการรักษาความสงบเรียบร้อย ความมั่นคง และความปลอดภัยของประเทศอย่างยั่งยืน